ฮึม สู้ สู้ยะ 5 ทุ่มกว่าแล้วไม่ยอมนอน จะกินนม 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 หนูจะกินนม หนูจะกินนม บายบายพ่อก่อน เฮ้อ เฮ้ยยะ ชะ Oeng-Oei
เนี่ยแม่บอกลำเห็นปะ เปลี่ยนมือ ลำอยู่
อ้าว